สวัสดีครับ Agate Optical อี พี นี้คงจะเป็น อี พี สุดท้ายของปีนี้เนาะก็หวังว่าปีหน้าก็คงจะไม่มีโรคพิสดารอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ อ่ะเรามาว่ากันที่เนื้อหาของ อี พี นี้จะเป็นเรื่องของตำแหน่ง ประกอบของแว่นเนาะ เอ่อกรณีของผู้บริโภคก็อาจจะรู้สึกว่า ฉันก็รู้อยู่แล้วนี่แต่มันมีด้านลึกๆกว่านั้นอีกนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้น ผู้บริโภคอาจจะฟังแล้วยากนิดนึงเนาะแต่ก็ประดับความรู้ได้อีกเช่นกันส่วน ผู้ประกอบการนะนี่ผมก็ถือว่าเป็นสารที่ส่งตรงไปหาผู้ประกอบการเลยแล้วกันโดยที่ผมมั่นใจว่าทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะว่าตำแหน่งประกอบในแนวตั้งเนี่ยที่เราเรียกว่า พี ดี เนี่ย มันจะต้องตรงกับตาถูกไหมอ่าผมมั่นใจว่า ผู้บริโภคและบางคนเขาก็รู้นะทีนี้ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับตำแหน่งประกอบที่เราเรียกว่าว่า พี ดี หรือตำแหน่งประกอบแนวตั้งเนี่ย มันควรจะแยกข้างเนาะมันไม่มีใครหรอกครับที่แขนซ้ายกับแขนขวานิ้วซ้ายกับนิ้วข้างขวาทุกนิ้วยาวเท่ากันหมดเลยถูกไหมครับมันไม่มีใครที่สมมาตรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นมันก็จะมีร้านแว่นบางร้านที่เขาวัดแบบเหมา คือยังไงประกอบ พี ดี ตาข้างซ้ายเสร็จปุ๊บแล้วก็ไป พี ดี ข้างขวาครับแบบ รวบเลยทีเดียวซึ่งเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าคนเรามันไม่ได้สมมาตรขนาดนั้นเนาะวิธีการวัดแบบเหมารวมแบบนี้มันก็จะผิดถูกไหม แบบที่สองก็คือช่างแว่นในอุดมคติที่เขาคิดว่าอ๋อผู้ชายนะมีระยะห่างตาหกสิบสองผู้หญิงทุกคนอะระยะห่างตามาตรฐานหกสิบไอเนี่ยคุณจะต้องระวังเอาไว้เลยเพราะว่า มันไม่มีใครสมมาตรแบบโอ้โหผู้ชาย พี ดี หกสิบสองผู้หญิง พี ดี หกสิบและเป็นอย่างนั้นเสมอไปหรอก อย่างของผมเนี่ย ผม พี ดี หกสิบห้าอ่ะผมหกสิบสองปะล่ะอ่ะ เฮ้ยก็คุณเป็นผู้ชายหน้าอาจจะใหญ่ เมื่อวานนี้น้องรุ่นน้องผมมาที่ร้าน พี ดี หกสิบหกใหญ่กว่าผมอีก หน้าก็ไม่ได้ใหญ่นะอ่ะคำถามแล้วคุณจะใช้มาตรฐานที่คุณบอกโหผู้หญิง พี ดี หกสิบเอามาใช้ได้ไหมไม่ได้ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นผู้บริโภคนะระวังช่างแว่นแบบนี้เอาไว้นะให้ทักไปหาเขาครับว่า ทักเลยถ้าเขาพยายามที่จะเหมารวมหรือว่าไม่วัด พี ดี เนาะเพราะมันจะสำคัญมากกับการ มองเห็นของคุณและการประกอบแว่นนั่นเอง ทีนี้มาที่วิธีการวัด พี ดี หรือแนวประกอบแนวตั้งให้มันดี เหมาะกับคนนั้นๆก็คือคุณจะต้องวัดแยกข้างครับนั่นก็คือ เอาแกนจมูกเป็นตัวตั้งเนาะแล้วก็วัดซ้ายวัดขวาแบบนี้ แยกข้าง อย่างของผมเนี่ยข้างหนึ่งสามสามข้างหนึ่งสามสอง แยกข้างครับ และจะได้ผลดีครับ ทีนี้มาที่ประการสำคัญอีกประการหนึ่ง ก็จะมีร้านแว่นที่ชอบแบบ บิวว่าโอ้ร้านเนี้ยประกอบแว่นมาเนี่ยตำแหน่งประกอบแนว พี ดี เนี่ยโหเขาผิดหมดเลย เนี่ยพี่มีปัญหาแน่เลย ต้องระวัง spoil นี้จากร้านแว่นเช่นกันนะ อ้าวทำไมล่ะ ในเมื่อเราก็รู้อยู่แล้วตำแหน่งประกอบมันควรจะตรงตำแหน่งกับตา ถูกไหมถ้าเขาประกอบผิดมา มันก็ผิดสิ แต่มันก็จะมีบางเคสครับที่ มันควรจะผิด นะควรจะต้องละไว้ เช่น กลุ่มที่เขาเป็นเอ่อ strabismus หรือบางเคสที่หมอแก้ ที่เขาจ่ายตำแหน่งประกอบให้เกิด power prism ขึ้นมาเนาะ คือเขาเจตนาที่จะ ประกอบแบบนั้นเพื่อแก้อะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระวังระวังด้วยว่า spoil นี้จากร้านแว่นเพื่อที่จะขายคุณเนี่ย มันก็อาจจะ ทำให้คุณเข้าใจผิดได้เหมือนกันเนาะ ซึ่งวิธีการป้องกันก็คือร้านหรือคลินิกที่เขาทำให้คุณนะเขาก็ต้องบอกด้วยว่าเขาประกอบ ผิดตำแหน่งเพื่อให้อะไรกับคุณเนาะ ซึ่งผมก็จะบอกกับผู้บริโภคที่เข้ามาใช้บริการ ประจำว่าผมเจตนาประกอบผิดไปเพื่ออะไรนะ ส่งคุณกี่มิลกี่มิลก็ว่าไปเนาะ เพราะฉะนั้น ระวัง spoil เรื่องตำแหน่งประกอบแนวนี้ ซึ่งบางคนเขาเจตนาผิดเนาะ แต่ถ้าบางคนที่ไม่ควรจะผิด ควรจะตรงตำแหน่งแล้วเกิดผิดขึ้นมาก็ว่าไป อ่ะ มาที่ตำแหน่งส่วนที่สองเนาะ ซึ่งเป็นส่วนที่ซับซ้อนที่สุดเลยนั่นคือตำแหน่งประกอบแนวนอนนะ มันก็คือ ตำแหน่งแนวนอนเนี่ยแบบเนี้ยให้ตรงกับตำแหน่งตาไหม ใช่ แล้วก็ ไม่ใช่ในเวลาเดียวกันเนาะ ตำแหน่งประกอบในแนวนอนนั้นจริงๆแล้วเราจะค่อนข้างไม่ประกอบพอดีตาเนาะ เพราะว่าการประกอบพอดีตามันทำให้เกิด error ได้เนาะ เนื่องจากว่าหลักการของแสงมันทำงานแค่นี้เอง วัตถุรับภาพครับ เป็นแนวตั้ง แสงวิ่งตรงมาตั้งฉากกันใช่ไหมครับ แสงก็จะไปตรงๆ แต่ทีนี้แว่นเราไม่ได้เป็นอย่างนี้ฮะ แว่นเรามันมักจะเทแบบนี้ถูกไหม เวลาแสงมันมาตรงมันก็เกิดอะไรขึ้นครับ มันก็หักเหไงฮะ มันก็มันก็ไม่ตกไปที่จอรับภาพไง มันก็เลยเกิด error ขึ้น เพราะฉะนั้นการประกอบในแนวนอนมันก็เลยซับซ้อนกว่านั่นเอง แล้วเรามีวิธีการ เลือกตำแหน่งประกอบในแนวนอน อย่างไรบ้างที่จะให้ดีที่สุด หนึ่งเลยครับผม ก็วัดตำแหน่งประกอบไปถึงตาดำของเขานั่นแหละครับ แบบ แยกข้าง ระวังช่างแว่นที่เหมานะ วัดข้างหนึ่งพอแล้วก็อ๋อข้างหนึ่งก็เหมือนกันแหละ ปรากฏ หน้าฉันเบี้ยว ตาฉันตกข้างหนึ่ง ตาฉันไม่เท่ากัน ซึ่งเวลามันต่างกันในแนวเนี้ยครับ มิลสองมิล ถ้าสายตาเขามากพอ มันจะใส่ยากมากๆ และอาจจะทำให้เกิดภาพแบบ double vision คือเห็นหนึ่งกลายเป็นสองได้ง่ายๆ แค่มิลสองมิลนะ เพราะฉะนั้นแนวเนี้ยเอาจริงๆแล้วน่ากลัวกว่าแนวตั้งอีก แนวนอนนะ น่ากลัวกว่า อ่ะ เอาใหม่นะ หนึ่ง แนวสูงครับ ให้ตรงกับตำแหน่งตาดำเนาะ สอง อย่าไปใช้ประกอบนะ คุณก็จะต้องมาวัดมุมเทแว่นของเขาครับ ว่าเขามีมุมเทแว่นเท่าไหร่ อย่าลืมนะ ยกเลิกองศาคอเขาโดย มาดูว่าหน้าขาแว่นเนี่ย เป็นตัวแกนก็ได้ครับ ขนานกับพื้นไหม แล้วคุณค่อยวัดมุมเทแว่น สมมุติผมได้มุมเทแว่นหก คุณก็เอาสองไปหารก็จะได้เท่ากับ สาม คุณก็เอาสามเนี่ยไปลบกับแนวประกอบแนวสูงที่คุณวัดไปก่อนหน้านี้ เช่น วัดได้ ยี่สิบสอง ข้างนี้ ยี่สิบสอง ใช่ไหม สองข้างเท่ากันเลย คุณก็เอาสามไปลบ คุณก็จะประกอบที่ สิบเก้า แค่นี้เอง ง่ายๆ ส่วนที่สามครับ คือระวังการประกอบต่ำกว่าแนว datum line เนาะ อันนี้ผมแค่บอกให้ระวัง เพราะผมเคยประกอบหลุดจาก datum line ไปแล้วมันเกิดภาพ error จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนแทน เนาะ มันคืออะไร datum line ก็คือความสูงของแว่น สมมติว่ามันสูง สี่สิบ เนาะ คุณก็ประกอบต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของมันอะ มันมีสิทธิ์ที่จะทำให้ภาพโค้งที่ข้างบนแทนได้อีกเหมือนกันเนาะ เพราะส่วนใหญ่มันมีโอกาสพลาดสูงที่คุณจะทดมุมเทเกินกว่าปกติ เข้าใจความหมายไหม ก็คือข้อสองเมื่อกี้นี้ที่เราวัดมุมเทอะแล้วคุณไม่ทันสังเกตว่าเขาก้มหน้ากว่าปกตินะตอนที่เขาวัดเพราะว่าเขาเป็นคนที่มองหน้ามองไปแล้วเขาก้มตลอดเวลา คุณก็จะได้มุมเทมากกว่าปกติ แล้วพอคุณใส่ไปเกินมันก็จะเกิดภาพโค้งข้างบนนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อสามมันคือการเตือนว่าระวังข้อสองผิดนะเว้ย นะ แล้วก็พยายามเตือนว่าเฮ้ยอย่าต่ำกว่า datum line ไว้เพราะส่วนใหญ่มันจะไม่ต่ำกว่า ก็ จบไปแล้ว มีอยู่แค่นี้เองเนาะ แล้วเราก็รอมาพบกันอีกทีใน ปีหน้าเนาะ ซึ่งอีกแค่ไม่กี่วันนี่เอง ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะไปเที่ยวไปไหนก็ ระมัดระวังนิดนึงครับ โอเค จบแล้ว